อรุณีข้าวมันไก่ค่ะ
ครับด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำเมนูอะไรเอ่ย
โอ้วันนี้ต้มยำรสเด็ดครับผม
เอาโอเคอ่าจัดไปจัดไปค่ะ
เส้นเล็กต้มยำลูกชิ้นปลาครับผม ลูกชิ้นปลาอรุณี อร่อย ครับไม่ว่าลูกชิ้นกลมลูกชิ้นบุ๋มลูกชิ้นละปี้เส้นปลานะครับเส้นทอด แซ่บอ่า รับประกันได้ ครับลูกชิ้นเสร็จแล้ว หมูครับ หมูเป็นตัวเลยครับ กินครับผม ครับผมราดด้วยน้ำต้มยำครับวันนี้เมนูเด็ดครับ ต้มยำรสเด็ดครับผม นี่ครับต้มยำ
มีอะไรอยากจะแนะนำลูกค้าบ้างเอ่ย
มีเมนู ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาค่ะอรุณี
ค่ะ
ต้มยำเย็นตาโฟน้ำใสแล้วก็มีข้าวมันไก่ สูตรเด็ดค่ะ
ค่ะตัวเล็กมีอะไรอยากจะบอกกับลูกค้าไหมลูก
ขอเชิญชวนลูกค้า เข้ามาทานร้านอรุณีลูกชิ้นปลา
มันจำไม่ได้แม่
อรุณีร้านข้าวมันไก่ได้นะคะ
ว้า
เชิญชวนลูก
อืม
อยากจะบอกอะไรกับลูกค้าลูกลูกค้าที่มาแล้ว
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเอิม
ที่มาอุดหนุนค่ะ
ที่มาอุดหนุนค่ะ